เขาเดินมาหยุดอยู่ที่บนเนินดินติดน้ำตกผาส้วม ทอดมองวิวที่เป็นป่าล้อมรอบไปด้วยภูเขา ธรรมชาติสีเขียวซึ่งอาบไล้ด้วยแสงสีเหลืองอ่อนๆของแดดยามเย็น ชายหนุ่มก้มลงมองโทรศัพท์ที่มีข้อความสั้นๆถูกส่งเข้ามา เนื้อความนั้นทำให้เขายิ้มที่มุมปาก ก่อนมีเสียงหวานดังมาจากข้างหลัง เขาจึงต้องหันไปมอง ชอบที่นี่หรือเปล่าคะ ปลายรุ้งก้าวเข้าไปตรงหน้าราชา รูปร่างของเขาสูงใหญ่กว่าเธอมากนัก จนหญิงสาวต้องเอามือไพล่หลังแหงนหน้าจ้องลึกลงไปในดวงตาคู่คม หมายจะค้นหาบางสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในแววตาคู่นั้น หากแต่เห็นเพียงความเยือกเย็นซึ่งอยู่ภายใต้สีหน้าเรียบเฉยของเขา เธอจึงขยับตัวเดินไปยืนเคียงข้างเขา และเบือนสายตาทอดมองวิว พร้อมเอ่ยเสียงราบเรียบแต่มีความจริงจังแฝงไว้ในถ้อยคำ ฉันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครมาจากไหน แต่ถ้าคุณเข้ามาในชีวิตของพี่พิงค์เพื่อจะทำให้เธอเสียใจ ฉันนี่แหละจะฆ่าคุณด้วยมือของฉันเอง เธอจ้องหน้าข่มขู่เขาในประโยคสุดท้าย คำพูดนั้นราวกับน้ำเย็นราดลงหัวใจของราชา ชายหนุ่มแค่นเสียงขึ้นจมูก เธอขู่ฆ่าเขาอย่างนั้นหรือ หัวใจของเขาตอนนี้เหมือนถูกเธอเอามีดมากรีดเสียแล้ว เขาเจ็บที่เห็นสายตาแบบนั้นของหญิงสาว เธอคงเกลียดเขามากสินะ แต่นี่มันเป็นสิ่งที่เขาเลือก ต่อไปเธอคงเกลียดเขามากกว่านี้ เพราะสิ่งที่เขากำลังจะทำ หญิงสาวหันหลังก้าวจะเดินออกไป โดยไม่ฟังคำตอบ แต่ทว่ามือแข็งแรงนั้นกลับรั้งแขนเธอไว้ ถ้าเป็นแบบนั้น ผมก็คงไม่ยอมให้คุณฆ่าง่ายๆหรอกครับ เขาดึงร่างเธอเข้ามาประชิดอก จ้องมองเธอด้วยสายตาดุดันคมกริบ งั้นก็ลองดูสิคะ หญิงสาวตอบกลับ พยายามแข็งขืนจากการรั้งเอาไว้ของชายหนุ่ม เสียงเย็นชาถูกเปล่งออกมาจากริมฝีปากบาง ทั้งที่ภายในใจของเธอไม่ได้นิ่งสงบดังเช่นท่าทีที่แสดงออก เมื่อเธอกล้าท้าทายเขาก็จะจัดให้ ราชาโน้มตัวลงบดเบียดริมฝีปากบางอย่างเร่าร้อนเนิ่นนาน สัมผัสของเขาแฝงความรู้สึกโหยหา ก่อนแปลเปลี่ยนเป็นจูบร้อนแรงดูดดื่ม และดุดันราวกับเป็นการลงโทษ หญิงสาวเบิกตาโพลงอย่างตกใจ รสจูบของเขาหวานละมุน คล้ายถูกผสมด้วยรสน้ำผึ้ง ที่สำคัญมันเป็นสัมผัสที่เธอคุ้นเคย ร่างกายที่เคยแข็งขืนกลับค่อยๆอ่อนลง แต่เดี๋ยวก่อน ใช่แล้ว เธอจำเขาได้ เป็นเขาจริงๆ ชายชุดดำที่ช่วยวีรศักดิ์บนรถนั่น เป็นเขาจริงๆ หญิงสาวตั้งสติใช้แรงผลักเขาออก เป็นคุณจริงๆด้วย คุณคือไอ้เลวนั่นที่มาช่วยวีรศักดิ์ ราชาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนปรับสีหน้าให้เป็นปกติ และแสร้งถามอย่างยียวน วีรศักดิ์ไหนครับ ผมไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย คุณพูดเรื่องอะไร เธอมองไปที่หัวไหล่ จุดที่เขาโดนเธอยิง อย่างไรเสีย มันต้องหลงเหลือรอยแผลแน่ๆ ปลายรุ้งคิดพลาง พุ่งเข้าไปยื้อยุดฉุดกระชาก บังคับให้เขาถอดเสื้อ จนเขาต้องจับข้อมือเธอไว้แน่น หญิงสาวเงยหน้ามองอย่างท้าทาย แน่จริงคุณก็เปิดเสื้อออกมาให้ฉันดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะบ้าเหรอ จะให้ผมเปิดให้คุณดูตรงนี้เนี่ยนะ ถึงผมจะเป็นผู้ชาย ผมก็อายเป็นนะครับ ชายหนุ่มสัพยอก ปลายรุ้งเบิกตาโต แล้วพยายามดึงมือออกจากการกอบกุมของมือหนา เธอพูดอย่างโมโหว่า จะบ้าหรือ ใครอยากเห็นของคุณ ฉันอยากเห็นแผลที่หัวไหล่คุณต่างหาก ก่อนที่สถานการณ์ของราชาจะแย่ลงไปกว่านี้ ทว่ากลับมีคนเข้ามาแทรก คนคนนั้นคือม่าเหมียว สาวใช้ชาวเมียนมา เธอตรงเข้ามาหาคนทั้งคู่ได้อย่างเหมาะเจาะ หญิงสาวละสายตาไปยังสาวใช้ ราชาถอนใจเฮือกใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงราวกับระฆังช่วยชีวิต เพราะเขากำลังจะถูกเธอจับได้แล้วเชียว คุณหนูคะของสดที่สั่งไว้มาถึงแล้ว หญิงสาวหันไปพยักหน้ากับสาวใช้ ก่อนจะหันกลับไปพูดกับราชาด้วยความเดือดดาล เมื่อยังเห็นเขายังยักคิ้วทำท่ากวนประสาท อย่าพลาดก็แล้วกัน ไม่งั้นฉันเอาคุณถึงตาย เธอขู่เสียงเย็น หมุนตัวเดินไปที่สาวใช้ชาวเมียนมาพร้อมสั่ง เอารถกอล์ฟไปส่งแขกที่โรงแรมด้วย สาวใช้พยักหน้ารับ พลางมองนายสาว ซึ่งกระแทกเท้าด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว และเดินตรงไปทางบ้านพัก เธอหันไปมองชายหนุ่มร่างสูงเพื่อนร่วมชาติ ค้อมศีรษะให้เล็กน้อย ก่อนแยกไปดำเนินการตามคำสั่งของปลายรุ้ง รถกอล์ฟแล่นลัดเลาะไปตามถนนเส้นเล็กๆซึ่งถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและต้นไม้นานาพันธุ์สู่โรงแรมเวียงพิง ราชานั่งนิ่งครุ่นคิดอย่างหนักใจกับความรู้สึกของตัวเอง เธอขู่ฆ่าเขาสองครั้งแล้ว ความคิดมุ่งร้ายหมายขวัญของเธอทำให้เขาเจ็บแปลบในอกราวกับหัวใจเขาใกล้จะแหลกสลาย แต่เสียงใสๆของสาวใช้ได้เอ่ยขึ้นเป็นภาษาบ้านเกิดทำลายความเงียบ ธรรมดาคุณหนูไม่ค่อยหัวเสียแบบนี้หรอกนะคะ เดี๋ยวเธอก็ใจเย็นลงคุณไม่ต้องกังวลมากไปเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีไม่ใช่คนคิดอะไรซับซ้อน นั่นสินะ เขาพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของเธอ เขาเอนตัวลงกับเบาะเพื่อผ่อนคลายพลางคิดถึงใบหน้าสาวน้อยของเขา เกือบต้องจบเกมเพราะเธอดันจำรสจูบของเขาได้ ชายหนุ่มใช้นิ้วมือลูบไล้ไปที่ริมฝีปากของตัวเอง แล้วก็เผลอยิ้มออกมา ไม่นานนักรถกอล์ฟก็เลี้ยวเข้าอาณาเขตของโรงแรมเวียงพิงที่งดงามด้วยศิลปะล้านนาผสานกับรูปแบบเวียงทารา ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นพระราชวังเก่าแก่ ดัดแปลงมาจากอาคารเก่ายุคอาณานิคม ก่อนจะกลายมาเป็นโรงแรมหรู ชายหนุ่มกวาดมองไปทั่วก่อนจะหยุดสายตาที่บริเวณด้านหน้าอาคาร มันสวยจริงๆสวยกว่าที่เขาเคยเห็นจากรูปถ่ายแต่เชื่อเถอะอีกไม่นานมันจะพังลงมาด้วยน้ำมือเขา